ข้อเจ็ดนะครับ ข้อเจ็ดโจทย์พูดถึง arc sin sin อย่างที่เราทราบนะครับ arc sin sin ห้ามตัดกันเด็ดขาดต้องมาคิดก่อน โดยมีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งครับ arc sin arc sin arc sin x อยู่ใน quadrant ไหนเท่านั้น นี่หนึ่งกับสี่เท่านั้นครับ ห้ามอยู่เกินนี้ ในขณะที่ arc cos x จะต้องอยู่ใน quadrant หนึ่งกับสองเท่านั้น อยู่นอกเหนือจากนั้นไม่ได้ อ่ะจากไอเดียในการทำโจทย์ข้อนี้ง่ายเลย เราพบว่า sin แปดพายส่วนเจ็ดอ่ะ มันเกินไง หมายความว่ายังไงแปดพายส่วนเจ็ดเรามาเช็คดูก่อนนะแปดพายส่วนเจ็ดอยู่ตรงไหนแปดพายส่วนเจ็ดคือเกินพายมาแล้วนะ เกินพายมาแล้วนะ เกินเจ็ดพายส่วนเจ็ดมาแล้วนี่ก็คือพาย มาพายเกินมาหนึ่งพายส่วนเจ็ดนั่นเองอ่ะดังนั้นผมเขียนใหม่เลยว่าตัวนี้มันคือเกินมาพายส่วนเจ็ดแต่พอมันเกินมาพายส่วนเจ็ดแสดงว่าค่าไซน์มาอยู่ข้างล่างมันติดลบไง พอมันติดลบเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าค่า arc เนี่ยไม่สามารถอยู่ใน quadrant อื่นใดอื่นๆได้เลย นอกจากอยู่ใน quadrant หนึ่งกับ quadrant สี่เท่านั้น ดังนั้นไอ้ตรงเนี้ยพายส่วนเจ็ดซึ่งเป็นลบอ่ะมันจะต้องถูกขยับมาฝั่งนี้ครับ ตอบอะไรแทนครับ ตอบลบพายส่วนเจ็ดนั่นเองทันไหมครับ ค่า arc จะต้องอยู่ใน quadrant นี้เท่านั้นนะครับ อยู่นอกเหนือจากนี้ไม่ได้ ถ้ามันอยู่ลบฝั่งซ้าย เราจะต้องบิดกลับมาให้มันอยู่ฝั่งขวา ดังนั้นข้อนี้ผมเขียนใหม่ครับ arc sin sin ลบพายส่วนเจ็ดครับ เรียบร้อย และ arc sin sin ตัวนี้ตัดกันได้ครับ ได้ลบพายส่วนเจ็ดครับ ต่อไป arc cos ครับ เรารู้อยู่แล้วว่า arc cos เนี่ยจะต้องอยู่ใน quadrant หนึ่งกับสองเอาเรามาดูซิเก้าพายส่วนแปดเอ้ยเหมือนกันเลยเหมือนกันกับไอ้เมื่อกี้เลย คือมันเกินอ่ะมันเกินพายมามาอยู่ฝั่งเนี้ยแล้วค่า cos อยู่ฝั่งเนี้ยติดลบด้วยนะใช่ไหมเพราะว่ามันอยู่ฝั่งซ้ายไง นั่นหมายความว่าค่า cos ของเราเนี่ยไอ้เก้าพายส่วนแปดเนี่ยจะต้องถูกบิดกลับขึ้นไป แทนที่จะบิดกลับไปฝั่งขวาซึ่งมันบิดไม่ได้แบบนี้บิดไม่ได้นะ เพราะว่าค่า cos ของเราที่ติดลบอ่ะจะต้องอยู่ฝั่งนี้เท่านั้น เวลาเราบิดเลยบิดขึ้นไปแค่นี้ เลยกลายเป็นเจ็ดพายส่วนแปดนั่นเอง โอเคนะ แสดงว่าข้อนี้ผมเขียนใหม่คือ บวกกับ arc cos อ้าว c เยอะเกิน arc cos แล้วก็ cos เจ็ดพายส่วนแปดนั่นเอง เจอแบบนี้ตัดกันได้แล้วครับ บวกเจ็ดพายส่วนแปดครับ แล้วก็เอามาคูณไขว้กันกลายเป็นเท่าไหร่ลบแปดพายบวกสี่สิบเก้าพายหารด้วยห้าสิบหกข้อนี้เลยตอบสี่สิบเอ็ดพายส่วนด้วยห้าสิบหกครับ เอาละข้อต่อไป sin arc cos แน่นอนว่า sin arc cos เนี่ยมันตัดกันไม่ได้ แต่ก็ง่ายกว่าไอ้เมื่อกี้ เมื่อกี้มันเป็นอะไรนะ เมื่อกี้มันคือ arc sin sin ใช่ไหม arc sin sin นี่คิดเยอะ แต่ sin arc cos เนี่ยโอ้โหสบายเลย วาดรูปเลยครับ arc cos อยู่ตรงไหน arc cos root สามส่วนสองอยู่ตรงนี้ quadrant หนึ่ง root สามอ่าขออภัย cos root สามส่วนสองแสดงว่าต้องตัวนี้ต้องเป็นหนึ่งแน่ๆ ข้อนี้ผมเลยเปลี่ยน arc cos เป็น arc sin ครับ ดังนั้นผมเลยเขียนใหม่เป็น sin arc sin หนึ่งส่วนสองนั่นเอง sin arc sin ตัดกันได้เลยไม่ต้องคิดมาก ตอบหนึ่งส่วนสอง มาดูฝั่งขวากันบ้างครับ มาดูฝั่งขวากันบ้าง cos ของ arc sin ครับ ปรากฏว่า arc sin ของเราติดลบครับ แน่นอนว่า arc sin ที่ติดลบจะต้องอยู่ใน quadrant นี้เท่านั้นใช่ไหมหนึ่งกับสี่เท่านั้นใช่ไหมแสดงว่าวาดสามเหลี่ยมขึ้นมาตรงนี้ ชืบตรงนี้หนึ่งเอ่อ arc sin คือลบหนึ่งส่วนสามหนึ่งสามแสดงว่าอีกฝั่งหนึ่งคือสอง root สองปรากฏว่าค่าที่มุมเนี้ยเราจะต้องเปลี่ยนเป็น arc cos ไง เพื่อที่จะได้ต้องเปลี่ยน arc sin เป็น arc cos ต้องเปลี่ยน arc sin เป็น arc cos ดังนั้นเราก็มาใช้สมบัติของมุมครับ arc cos เป็นเท่าไหร่ ถ้า arc sin คือหนึ่งส่วนสาม arc cos ก็จะกลายเป็นสอง root สองส่วนสามครับ ได้เป็น cos arc cos สอง root สองส่วนสามเป็นบวกนะครับ เพราะว่าค่าของ cos มันอยู่ฝั่งขวามันเป็นบวกไง อ่ะ เจอแบบนี้ตัดได้เลยครับ ไม่ต้องคิดมากครับ บวกกับสอง root สองส่วนสามครับ ตอบครับ ก็คือตอบตัวนี้เลยครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไป ข้อเก้าครับ cos ของสอง arc cos หนึ่งส่วนสามบวก sin ของสอง arc cos สองส่วนสามข้อนี้ฮะ มองว่าตัวนี้เป็นมุมเซตาแล้วกัน มองว่าตัวนี้เป็นมุมแอลฟาแล้วกัน แสดงว่าผมขอเขียนใหม่ มันคือ cos ของสองเซตาครับ บวกกับ sin ของสองแอลฟาครับ จำสูตร cos สองเซตาได้ไหม cos สองเซตาคืออะไร cos สองเซตาก็คือสอง cos กำลังสองเซตาลบหนึ่งครับ แบบนี้ครับ บวกกับอะไรครับ sin สองแอลฟาก็คือสอง sin แอลฟา cos แอลฟานั่นเอง แล้วเมื่อกี้เราบอกว่าอะไรนะไอ้ arc cos ก้อนนี้คือเซตาใช่ไหมอ่ะผมขอแทนเลยแล้วกัน ได้เป็นสองคูณกับ cos กำลังสอง arc cos หนึ่งส่วนสามครับ แล้วก็ลบหนึ่งครับ เนี่ยพอแทนมาแล้วเนี่ยไอ้ไอ้ arc นี่คือมุมไง มันเลยมาอยู่หลัง cos ได้ บวกกับสองคูณกับ sin แล้วก็ arc cos ครับสองส่วนสาม cos แล้วก็ arc cos สองส่วนสามแบบนี้ครับ เราจะพบว่า cos arc cos ตัวนี้ตัดกันได้เลยครับ cos arc cos ตัดกันได้เลยครับ ดังนั้นผมขอตัดก่อนนะ อย่าลืมว่าตัวนี้มีเลขยกกำลังด้วย พอตัดกันแล้วเหลือหนึ่งส่วนสามกลายเป็นสองคูณกับหนึ่งส่วนเก้าครับ แล้วก็ลบหนึ่งครับ บวกกับสอง ไซน์ของ arc cos สองส่วนสามครับ ไอ้ arc cos สองส่วนสามผมขอเอามาเขียนใหม่แล้วกัน arc cos สองส่วนสามไอ้ arc cos ส่วนสองส่วนสามอยู่ตรงไหน ก็ต้องอยู่ quadrant หนึ่งใช่ไหมสองสามแสดงว่าอีกฝั่งหนึ่งต้องเป็น root ห้าแน่ๆ เราเขียน arc cos สองส่วนสามให้อยู่ใน arc sin ได้แล้วครับ มันคือ sin arc sin root ห้าส่วนสามครับ cos arc cos ตัดกันแล้วครับ เหลือสองส่วนสามเฉยๆเลย ทีนี้เราก็จะสามารถตัด sin กับ arc sin ได้แล้ว ดังนั้นข้อนี้ผมเขียนใหม่เป็นสองส่วนเก้าลบหนึ่ง หนึ่งผมเปลี่ยนเป็นเก้าส่วนเก้าบวกกับอะไร บวกกับสองคูณ root ห้าส่วนสามคูณสองส่วนสามครับ ข้อนี้ได้เป็นลบเจ็ดส่วนเก้าบวกกับเท่าไหร่อ่ะสี่ root ห้าส่วนเก้าครับ ก็ตอบแบบนี้เลยครับ ไปต่อไม่ได้แล้วทำให้สวยกว่านี้สี่ root ห้าลบเจ็ดแล้วก็ส่วนเก้าแบบนี้ครับทำได้แค่นี้เลย โอเคเนาะ